กลับมาติดตามเรื่องดังหลังข่าวกันต่อนะครับ มาช่วงนี้มาดูบรรยากาศการหาเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายกอบจนะผู้สมัครนายกอบจหรือว่าสมาชิกอบจนะครับ ก็ต้องบอกว่าคึกคักนะครับ แล้วสปอตไลท์เนี่ยส่องไปที่ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคใหญ่
ครับ
ๆ ที่ลงพื้นที่กันไปนะฮะ
คือเข้มข้นนะฮะอดีตนายกทักษิณเนี่ยต้องยอมรับว่ายึดพื้นที่ข่าวการเมืองตลอดระยะเวลาช่วงเลือกตั้งนายกอบจ
ครับ
โดยเฉพาะการลงพื้นที่ที่ภาคเหนือภาคอีสาน และวันนี้โค้งสุดท้ายเนี่ยลงที่พื้นที่เป้าหมายคือภาคเหนือเชียงรายและเชียงใหม่
ครับ ครับ
โดยเฉพาะที่เชียงใหม่เนี่ยอดีตนายกทักษิณประกาศเลยนะ พี่น้องถ้าแพ้เนี่ยผมต้องเอาปี๊บคลุมหัวนะ
ต้องจับตาการพูดบนเวทีของอดีตนายกทักษิณเพราะว่าไปพูดเวทีไหนมีประเด็นออกมาในเวทีนั้นเลยนะครับ
ฮะ ฮะ
ส่วนคุณพิธานะครับก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนลงพื้นที่ไปที่สุราษฎร์ธานีบอกว่าไปเที่ยวตรุษจีนแล้วก็เลยไปออดอ้อนขอคะแนนเสียงนะครับให้กับทางผู้สมัครของทางพรรคนะครับในขณะที่ประธานกกต.เองก็ตระเวนไปตรวจความพร้อม
ครับ
ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับไปมาแล้วหลายจังหวัดนะครับล่าสุดเนี่ยไปที่จังหวัดลำปางแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้พร้อมมากพร้อมที่สุดตอนนี้กับการที่จะจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับวันนี้นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะครับไปตรวจเยี่ยมเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จะมีขึ้นวันเสาร์นี้นะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับนี่ลงพื้นที่ไปที่ลำปางก่อนหน้านี้ประธานกกต.ไปตรวจมาแล้วหลายพื้นที่นะครับทั้งที่อุดรที่เลยจันทบุรีตราดเชียงใหม่นะครับแล้วก็พบว่าทุกจังหวัดก็มีความพร้อมเพราะว่าการเตรียมงานเนี่ยก็คือทำมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
จังหวัดลำปางเนี่ยขณะนี้มีเรื่องร้องเรียน5เรื่อง
ครับ
ถือว่าน้อยกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วซึ่งมี9เรื่องซึ่งหวังว่าเรื่องร้องเรียนจะไม่สูงกว่าการเลือกอบจ.เมื่อปี63เพราะเชื่อว่าผู้เกี่ยวข้องผู้สมัครผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งย่อมตระหนักดีอยู่แล้วว่าอะไรที่ควรหรือไม่ควรทำฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นการฝ่าฝืนก่อให้เกิดคำร้องก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นมากและก็หวังว่าในการเลือกตั้งอบจ.ในครั้งนี้ ภาพรวมเรื่องร้องเรียนทั่วประเทศจะไม่สูงเท่าปี 63 มีที่มีคำร้องถึง718เรื่อง โดยการทำงานของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเนี่ย จะทำให้จำนวนคำร้องเนี่ยลดลงอย่างไรก็ตามคำร้องที่มีเข้ามาขณะนี้เนี่ยมีทุกลักษณะความผิดมาตรา
ครับ
65 พรบการเลือกตั้งท้องถิ่นกำหนดไว้ตั้งแต่ 1 คือการร้องเรียนเรื่องซื้อเสียงซึ่งพยายามป้องกันและป้องปรามไม่ให้เกิด โดยในทุกจังหวัดเนี่ยเรามีการตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วจัดตั้งหมู่บ้านไม่ขายเสียงกระบวนการเหล่านี้เราพยายามป้องปรามไม่ให้เกิดการกระทำผิดเรื่องซื้อเสียงครับ
ครับที่ทางประธานกกต.บอกว่าหวังว่าจะเรื่องร้องเรียนเนี่ยจะไม่สูงกว่าปี 63 ท่านก็ไม่ได้หมายความว่าถ้ากระทำผิดแล้วอย่าร้องเรียนนะ ท่านก็หมายความว่าอย่าทำผิดเลยแล้วจะได้ไม่มีการร้องเรียนตามมาเพราะถ้ามีการร้องเรียนตามมาเนี่ยโอ้โหถ้าการเลือกตั้งมันเป็นโมฆะภายหลังเนี่ยมันเสียเรื่องของงบประมาณที่จะต้องมาจัดการเลือกตั้งใหม่อะไรอีกนะครับแต่นอกเหนือจากการทำงานของกกต.แล้วคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนมีข้อมูลเรื่องของการทุจริตนะครับสามารถให้เบาะแสไปที่ทางกกต.ได้นะครับถ้าข้อมูลเป็นประโยชน์ทางกกต.บอกว่าก็จะมีกระบวนการในการคุ้มครองพยานแล้วที่ผ่านมาก็ทำลักษณะแบบนี้ไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับในการกันบุคคลมาเป็นพยานถ้าหากให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับก็จะไม่มีการดำเนินคดีอาญาต่อคนที่มาแจ้งรางวัลนะมาแจ้งเบาะแสนะครับแล้วก็จะมีการให้รางวัลกับคนแจ้งเบาะแสด้วยสูงสุดโอ้โหไม่น้อยนะช่องทางชี้ช่องรวยมาแล้วนะฮะ1 ล้านบาทเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็หวังว่าปัจจัยเหล่านี้จะสามารถช่วยป้องกันการซื้อเสียงได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของการซื้อเสียงในกกต.บอกว่าก็ดูแลมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าพยานหลักฐานมันก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับพยายามจะหาพยานหลักฐานเพื่อให้การกระทำผิดนั้นนำไปสู่การลงโทษนะครับถ้าใครมีก็แจ้งได้เลยนะฮะ ไปดูผู้ช่วยหาเสียงดีกว่าคุณผู้ชมบรรยากาศความคึกคักนะครับเกิดขึ้นลงใต้กันหน่อยดีกว่านะครับไปดูคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนี่นะครับในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนสวมเสื้อลายมาเลยวันนี้ตรุษจีนนะฮะ
ฮะ
ก็เป็นลายแต่ว่าก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับเห็นเขาบอกว่าเลื่อนกำหนดการที่จะเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาด้วยเพื่อที่จะลงพื้นที่ไปช่วยหมอมุดสังหรือว่านายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์เป็นผู้สมัครนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีจะได้หาเสียงกันนะครับไปที่แรกเนี่ยนะครับไปเจอประชาชนที่บริเวณตลาดกาญจนดิษฐ์ในช่วงบ่ายๆนะครับก็บรรยากาศคึกคักอย่างที่เราเห็นเลยนะครับวันนี้เป็นวันตรุษจีนคนก็ออกมาท่องเที่ยวด้วยนะครับมาเจอกันแต่ละคนก็แต่งกายด้วยชุดสีสันสีแดงนะครับมาขอถ่ายรูปนะฮะมาขอเซลฟี่กับคุณพิธานะครับบางคนอุ้มลูกมาด้วย
ฮะ
ก็ให้คุณพิธาอุ้มลูกให้หน่อยจะได้ถ่ายรูปนะครับ
เด็กๆเนี่ยหลายคนเนี่ยมีการอุ้มมีการเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นนักการเมืองนะ <laughs> เหมือน
ซึมซับไปเลยเนี่ยตอนนี้นะครับ
อดีตประธานาธิบดีคลินตันเนี่ยเคยจับมือกับ JFK
ครับ
ก็ได้เป็นประธานาธิบดีคุณพิธาเนี่ยไปตรวจเยี่ยมที่สถานีรถไฟนาสารก่อนที่จะขึ้นรถแห่รอบเมืองเชิญชวนให้คนไปเลือกตั้งอบจ.ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ โดยระบุนะครับว่าตนหยุด1วันตามประเพณีจีนขอแวะมาเที่ยวตรุษจีนที่สุราษฎร์ธานีในฐานะลูกหลานชาวจีนและแวะมาให้กำลังใจผู้สมัครเพราะประทับใจในความคิดสร้างสรรค์ความขยันขันแข็งและความตรงไปตรงมาในช่วงเย็นเนี่ยพรรคประชาชนก็เปิดเวทีปราศัยใหญ่ด้วยนะครับโดยมีนายสราวุธใจหลักเลขาธิการพรรคประชาชนเนี่ยขึ้นปราศัยช่วยผู้สมัครหาเสียงคือพื้นที่เนี้ย
ครับ
จะสังเกตนะพื้นที่ไหนที่ เป็นพื้นที่เป้าหมายและมีความคาดหวัง เพราะว่าต้องยอมรับนะฮะสีส้มเนี่ย ตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่ เป็นพรรคก้าวไกล
ครับ
และจนมาถึงพรรคประชาชนเนี่ย ยังไม่ประสบความสำเร็จในการได้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย ครั้งนี้ มีนักวิเคราะห์หลายคนว่าสุราษฎร์เนี่ย
ครับ
คุณหมอเนี่ย น่าจะมีโอกาสลุ้น
ครับ
แล้วยังมีพื้นที่ นครนายก เพราะว่าอะไรไหมฮะ
ครับ
นครนายกเนี่ยพรรคประชาชนได้แชมป์เก่ามาอยู่กับพรรคประชาชน และที่ลุ้นอีกก็คือภาคตะวันออกที่ พรรคประชาชนยึดสสเนี่ยทั้งจังหวัด
ครับ
เหมือนอย่างภาคเหนือเนี่ยทำไมอดีตนายกทักษิณพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะต้องเข้มข้น จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
มีสสได้10 คน
ครับ
พรรค ประชาชนหรือส้มเนี่ย พรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ
เอาไปสัก7ที่นั่ง เอาไปแม้กระทั่งบ้านเกิดอดีตนายกทักษิณที่สันกำแพงสสก็เป็นของพรรคส้ม
เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้กันหนักหน่อยนะครับเราขึ้นเหนือเลยนะครับคุณผู้ชมไปดูคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับไปในฐานะผู้ช่วยหาเสียงมีคุณณัฐวุฒิใสเกลือไปด้วยนะครับลงพื้นที่ไปช่วยคุณสลักจิตติยภัยรัตน์นะครับผู้สมัครนายกอบจ.เชียงรายพรรคเพื่อไทยนะครับอันนี้เป็นจุดแรกเวทีแรกก็คือที่สิงห์เชียงรายสเตเดียมนะครับที่อำเภอเมืองนะครับไปช่วงเที่ยงๆนะครับคือไปถึงเนี่ยก็คือช้ากว่ากำหนดการเดิมนะครับคุณทักษิณขึ้นเวทีก็เลยมีการพูดเป็นภาษาเหนือบอกว่าขอโทษที่มาช้าแหมอากาศก็ร้อนยังอุตส่าห์รอก็ดีใจที่ได้มาเจอกันวันนี้ได้มาพบพี่น้องเพราะหายไป17ปีคิดถึงไหมนะครับก็บอกว่าคิดว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ย คงจะมีตึกระฟ้าเยอะแล้วแต่ปรากฏว่ากลับมาเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวยังไงก็ตามเดี๋ยวจะมาช่วยพัฒนาเชียงรายให้เจริญกว่า10ปีที่ผ่านมาเลยแล้วถามว่าเงินน่ะมีไหมในกระเป๋าล้วงกระเป๋าเงินมามีไหมหรือว่ามีอยู่นิดเดียว คุณทักษิณบอกว่าเดี๋ยวปีนี้จะค่อยๆมีปีหน้าจะมีเยอะขึ้นอีกเราจะช่วยกันรัฐบาลจะสร้างโอกาสเต็มที่นะครับ
ครับอดีตนายกทักษิณยังย้ำนะครับว่า วันนี้บ้านเรารากฐานกำลังสึกกร่อน ตอนนี้ฐานรากเสาเข็มพังหมดแล้ว ซ่อมยากต้องใช้แนวร่วมช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจ เพราะตอนต้มยำกุ้งปี 40 เหมือนนักธุรกิจพัง เหมือนบ้านเราที่หลังคาพัง ซ่อมง่าย แต่วันนี้รากฐานเสาเข็มพังจึงซ่อมยากขึ้น ฉะนั้นต้องใช้แนวร่วมนั่นคือการใช้ท้องถิ่นให้มากขึ้น ตนจึงบอกว่าท้องถิ่นเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยฟื้นพวกเราชาวรากหญ้าและชนบททั้งหลาย ฉะนั้นท้องถิ่นและรัฐบาลต้องเป็นทีมเดียวกันเพื่อช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจให้พี่น้อง
ครับแล้วขึ้นเวทีก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าคุณยงยุทธ ติยภัยรัตน์เนี่ยเปรียบเสมือน น้องรักผมเลยตอนผมเป็นนายกเนี่ยคุณยงยุทธเป็นโฆษกรัฐบาลแล้วก็มาเป็นเลขานายกมาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นประธานสภาแล้ววันนี้คุณสลักจิตนะครับก็ขออาสามาเป็นนายกอบจ.มาเป็นมือเป็นไม้เชื่อมโยงกับรัฐบาลเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่เชียงรายนะครับคุณทักษิณขึ้นเวทีวันนี้ตรุษจีนใช่ไหมก็เลยบอกว่าวันนี้ตรุษจีนสินเจียยู่อีสินนี้หวดใช้หรือเป็นหนี้ก็ต้องใช้ตรุษจีนชอบใส่เสื้อสีแดงแล้วชอบกินส้ม
ครับ
ตรุษจีนนี้ต้องใส่เสื้อสีแดงแล้วกินส้มให้ได้จะได้เจริญเจริญนะฮะแล้วก็มีประชาชนมาตะโกนขึ้นมาบอกว่ากินส้มแต่คายแล้วนายกทักษิณอดีตนายกทักษิณก็เลยบอกว่าดีดี เป็นการเซลล์หยอกๆกันนะฮะไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะครับฟังเสียงนะครับ
อ่ะ ครับ
ตอนตรุษจีนเนี่ย คนจีนชอบใส่เสื้อสีอย่าง แล้วชอบกินอย่าง กินส้ม แดงกินส้ม ตรุษจีนเนี่ยต้องใส่เสื้อแดงและกินส้มให้ได้เนอะ จะได้เจริญเจริญ พี่น้องครับ ขายขว้างละโอ้ดีจัง
จากนั้นอดีตนายกทักษิณก็ไปปราศัยที่โรงเรียนพานพิเศษพิทยาที่อำเภอพาน มีประชาชนรอฟังปราศัยเต็มพื้นที่
ครับ
มีการอ้อนขอคะแนนโดยบอกว่าพี่น้องชาวเชียงรายเลือกเพื่อไทยตลอด ผมขอใช้หนี้บุญคุณพี่น้องชาวเชียงราย ถึงคราวที่จะ ช่วยกันหน่อย แต่คราวหน้า อย่าให้แหว่ง เพราะคราวที่แล้วเนี่ยแหว่ง
ครับ
มีเสียงอดีตนายกทักษิณเนี่ยพูดที่เวทีปราศัยฮะ
แต่ก่อนอื่นขอสุมาตะเลอ คนที่หอมมือผมตะเกียบ เพราะว่า มันมีแต่กินข้าวนึ่งกับน้ำพริกแดงอ่ะ เพราะนั่งกินมาในรถ มันบ่มีเวลามาจ้าไปหน่อยจากกรุงเทพ มาถึงก็ไปป้า พี่น้องที่ในเมือง แล้วก็มาเพต้องนั่งกินข้าวนึ่งในรถมา ก็น้ำพริกตาแดงลำไปลำหน้าพริกตาแดงเพื่อหา พี่น้องครับ ดีใจขนาด ได้มาปะพี่น้องบ้านเฮา โอ้แดดจ้างแจ้งขึ้นเลยเหรอ มันหนีเนาะยังมันหนีด้วยเนาะเขากันเนาะ พี่น้องครับ พี่น้องคน
เป็นการหยอดภาษาเหนือนะครับสำหรับพื้นที่เชียงรายเนี่ยนะครับผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.มีทั้งหมด3คนนะครับก็คือนางอธิตาธรอันนี้เบอร์1นะครับเป็นอดีตนายกอบจ.อันนี้ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็เบอร์2คือนางสลักจิตติยไพรัตน์นะครับแล้วก็เบอร์3นางสาวจิราพรหมื่นชัยวงศ์นะครับ จากเชียงรายนะครับคุณทักษิณไปที่เชียงใหม่ด้วยนะครับเดินทางต่อนะครับไปปราศัยกันที่สนามกีฬากลางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ช่วยนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะครับผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่หาเสียงก็คนเต็มเหมือนเดิมนะครับเต็มพื้นที่อดีตนายกทักษิณบอกว่าดีใจมากๆเลยที่มาเจอกับประชาชนชาวอำเภอฝางเพราะว่าไม่ได้มานาน แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องของการพัฒนาถนนที่จะมายังอำเภอฝางให้เป็น4เลนมีการพูดคุยกับนายกอบจ.เชียงใหม่แล้วก็พูดคุยกับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยว่าให้แก้ปัญหาถนนที่มายังอำเภอฝางเนี่ยที่มันคดเคี้ยวเนี่ยอาจจะเป็นการเจาะอุโมงค์ได้ไหมเพื่อที่จะเป็นการย่นระยะเวลาในการเดินทางนะครับแล้วอดีตนายกทักษิณยังบอกอีกว่าการเลือกนายกอบจ.เชียงใหม่เมื่อปี 63 ที่ผ่านมา ตอนนั้นยังไม่ได้กลับมาประเทศไทยก็เขียนจดหมายน้อยมาถึงชาวเชียงใหม่ขอคะแนนเสียงให้นายพิชัยเหมือนกันตอนนั้นได้ 400,000 คะแนนแต่ว่าคราวนี้กลับมาแล้วยังไงขอคะแนนจากชาวเชียงใหม่ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นต้องได้มากกว่าคือถ้าได้น้อยกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวต้องเอาปี๊บหน่อไม้เนี่ยมาคุมหัวแน่นอนบอกแบบนี้เลย
ครับการสู้ครั้งนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ระหว่างแดงส้มโดยแท้จริงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
โดยฐานของพรรคประชาชนเนี่ยก็อย่างที่บอกมีสสในพื้นที่เนี่ย7 เขตเลือกตั้ง แล้วส่วนทาง อดีตนายกทักษิณเนี่ย
ครับ
ก็จะ ช่วยการสนับสนุนกับสวกองนั่นคือนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรส่วนพรรคประชาชนเนี่ยก็จะเป็นคุณพันอาจชัยรัตน์ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาทำหน้าที่แทนคุณชาดาสมบูรณ์ผลแต่ต้องบอกว่าคุณชาดาไม่ได้หายไปไหนนะครับ
ครับ
คุณชาดาก็ไปติดตามทำข่าวนี่นะครับภารกิจ
ความเข้มข้น
ในพื้นที่นะครับสำหรับการหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายนะครับตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่แต่ว่าไปที่เชียงรายมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคุยกับคุณชาดาสมบูรณ์ผลนะครับตอนนี้อยู่ในพื้นที่นะครับสวัสดีครับคุณชาดาครับ
ครับเดี๋ยวเรา สวัสดีครับคุณชายดาครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีคุณอิทธิพันธ์ สวัสดีคุณนันทิพัฒน์นะคะ รวมไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้ดิฉันกลับมาถึงที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่เดินทางมาอย่างยาวนานอย่างที่บอกว่าเวทีสุดท้ายอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ จากฝางค่ะ เข้ามาสู่อำเภอเมืองใช้เวลานานพอสมควรค่ะ ระยะทางในการเดินทางวันนี้เรียกว่าตั้งแต่จังหวัดเชียงรายมาจนถึงจังหวัดเชียงใหม่นี้ยาวนานจริงๆแต่ถามว่าทำไมต้องมาที่นี่
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเวทีปิดสำคัญเลยค่ะแล้วเราจะพูดกันเฉพาะในส่วนของการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือสำหรับนายกอบจ.อยากจะวิเคราะห์ให้ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมได้ติดตามแบบนี้ค่ะว่าอย่างกรณีของจังหวัดเชียงรายจะมีความแตกต่างจากจังหวัดเชียงใหม่หน่อยค่ะอย่างกรณีของจังหวัดเชียงรายเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามันเหมือนเป็นการสู้กันไม่ใช่การสู้กันระหว่างแดงกับส้มแต่เป็นการสู้กันระหว่างแดงกันเองเพราะว่า คนที่ลงสมัครเนี่ยค่ะส่วนหนึ่งก็คือค่ายสีแดงกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในอดีตเคยปักธงอยู่กับค่ายสีแดงมาแล้วและเคยเป็นนายกอบจ.เมื่อครั้งก่อนหน้านู้นในยุคของค่ายสีแดงแต่มาวันหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยเองจะต้องเลือกว่าตัวเองจะต้องส่งคนลงสมัครก็เหมือนกับว่ามีการแยกกันออกไปแล้วตั้งแต่สมัยยุคพรรคไทยรักไทยยุคพรรคประชาชนเลยค่ะพอมาเป็นพรรคเพื่อไทยเหมือนกับฐานแดงฐานคนเสื้อแดงยังเหมือนกันอยู่ครั้งนี้มันจึงเป็นการสู้กันแหละค่ะว่าสุดท้ายแล้วที่อบจ.ของจังหวัดเชียงรายระหว่างแดงเดิมที่เคยเป็นตั้งแต่ฐานไทยรักไทยกับพรรคประชาชนพรรคในส่วนของพรรคพลังประชาชนกับณตอนนี้ที่มาเป็นส่วนของพรรคเพื่อไทยใครกันแน่ที่จะมาวินอันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะคะ มาที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างค่ะอันนี้ทำไมเราต้องมาดูที่นี่ทำไมดิฉันต้องลงมาถึงพื้นที่เลยทำไมต้องขึ้นเหนือมาถึงเชียงรายเชียงใหม่อย่างเชียงใหม่เองถือว่าเป็นจังหวัดที่อันดับที่4เลยนะคะที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทยแล้วมีคนที่มีสิทธิในการเลือกนายกอบจ.เป็นอันดับ4ของประเทศไทยถามว่ามีประชากรเท่าไหร่เขามีประชากรรวมๆแล้วประมาณสัก 1,800,000 กว่าคนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากมีประชากรเยอะมากแต่คนที่มีสิทธิเลือกตั้งจริงๆค่ะจะมีอยู่สักประมาณ 1,200,000 คนตัวเลข 1,200,000 คนเนี่ยแหละค่ะมันจะเป็นการวัดความนิยมทีนี้ที่นี่จะเป็นความนิยมที่ชัดเจนเลยว่าเป็นการวัดระหว่างส้มกับแดงอย่างแท้จริงอย่างที่คุณอิทธิพันธ์วิเคราะห์กันไปเมื่อสักครู่ที่บอกกับคุณผู้ชมไปบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เลือกตั้งสสพรรคเพื่อไทยเคยกวาดพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่มาหมดเลยแต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บพรรคก้าวไกลตอนนั้นเอาไป7เขตเพื่อไทยเหลือเพียงแค่2เขตเท่านั้น ครั้งนี้มันจึงเป็นครั้งสำคัญว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเองไม่สามารถชนะพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคประชาชนณปัจจุบันได้
ครับ
มันจะส่งผลไปถึงการเลือกตั้งสสที่จะเกิดขึ้นในครั้งถัดไปด้วยมันจะเป็นพื้นที่เสี่ยงที่สุ่มเสี่ยงเหมือนกันว่าถ้าเกิดคะแนนเสียงณตรงจุดนี้ของพรรคเพื่อไทยไม่ได้จะเดินหน้ากันต่อไปอย่างไรในอนาคตจึงเป็นที่มาเลยค่ะว่าทำไมเราต้องมาดูถึงจุดนี้ที่มันเข้มข้นมากแล้วบรรยากาศการเลือกตั้งการหาเสียงต่างๆนี่ก็ถือว่าทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่ประชาชนตื่นตัวมากพอสมควรเลยค่ะ
คุณชดาครับสภาพอากาศเป็นไงฮะทางภาคเหนือตอนนี้
ค่ะ โอ้โห คือกรุงเทพเจออะไรคะเจอฝุ่น PM 2.5 ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
มาถึงที่เชียงรายมาถึงที่เชียงใหม่สิ่งที่เจอคืออากาศร้อนจัดเลยค่ะอากาศร้อนจนกระทั่งคนที่มาฟังเวทีปราศัยเนี่ยคืออยู่กันได้แป๊บเดียวแล้วก็จะต้องหาที่ร่มหลบไปแต่ฝุ่น PM 2.5 ถามว่ามีไหมมีค่ะแต่ว่าไม่มากสักเท่าไหร่นักอากาศร้อนมากแล้วพอเสร็จสิ้นจากเชียงราย2เวทีกลับเข้ามาที่ฝางจังหวัดเชียงใหม่ถึงตอนนั้นอากาศเริ่มเย็นๆแล้วค่ะลมพัดโชยเลยแล้วพอมาถึงที่อำเภอเมือง10 กว่าองศาเองค่ะตอนนี้อากาศเย็นใช้ได้เลยค่ะ
ครับดูจากภาพจากที่ทางจอโทรทัศน์เนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
ผู้คนเนี่ยมาฟังปราศัยมากทั้งที่เชียงรายและเชียงใหม่เกือบทุกเวทีเลยนะฮะเขาคิดถึง
ครับ
ใช่ค่ะ
อดีตนายกทักษิณหรือไงมีการพูดคุยกับ ผู้ที่มาฟังปราศัยบ้างไหมฮะ
โอ้นอกจากพูดคุยแล้วสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนอกเหนือจากเวทีอื่นๆจากเวทีอื่นเราจะเห็นนะคะว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยก็จะปราศัยอยู่บนเวทีแล้วก็จะพูดออดอ้อนขอคะแนนเสียงกันไปใช่ไหมคะแต่จุดที่เปลี่ยนในส่วนของเชียงรายกับเชียงใหม่ก็คือการใช้ภาษาเหนือซึ่งเป็นภาษากันเองกับคนในพื้นที่แล้วไม่มีภาษาไทยเล็ดลอดออกมาเลยค่ะดังนั้นนักข่าวที่ปักหลักทำข่าวอยู่เนี่ยคุณจะต้องฟังภาษาเหนือเข้าใจด้วยนะเพื่อที่จะได้แปลได้ว่าเขาพูดว่าอะไรแล้วที่แตกต่างอีกหนึ่งอย่างถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีภาพที่คุณทักษิณสวมเสื้อสีเหลืองเนี่ยค่ะแล้วก็เดินฝ่าฝูงชนเข้าไป ไปให้ประชาชนที่อยู่ด้านล่างของเวทีกอดหอมถ่ายรูปเซลฟี่มอบพวงมาลัยซึ่งตรงจุดนี้เองค่ะน่าจะเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่อยากจะใช้ในการที่จะเรียกคะแนนเสียงให้ได้มากที่สุดในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกนายกอบจ.ครั้งนี้แล้วเพราะว่าที่ผ่านๆมาก็จะมีแก้การขึ้นเวทีปราศัยจากนั้นก็จะลงเวทีแล้วก็ไปต่อที่เวทีถัดไปแต่ครั้งนี้ถึงขั้นลงมาอยู่ด้านล่างแล้วก็ใกล้ชิดกับประชาชนที่มารอฟังการปราศัยด้วยแต่จุดหนึ่งค่ะที่อยากให้สังเกตค่ะครั้งนี้จะมีการรักษาความปลอดภัยเยอะกว่าปกติหน่อยค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าครั้งที่แล้วถ้าจำกันได้ที่ภาคอีสานที่มีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะปาถุงขยะขึ้นไปบนเวที
ครับ อืม
แล้วก็สร้างความฮือฮาตื่นเต้นกันอย่างมากคุณทักษิณก็บอกว่าไม่เป็นไรให้อภัยกันต่อให้คุณป้ามีความโกรธแค้นอะไรหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเอาไปพูดคุยกันครั้งนี้ก็เลยทำให้หลายๆคนกังวลค่ะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกหรือเปล่าก็เลยมีการรักษาความปลอดภัยเยอะกันพอสมควรแต่สุดท้ายแล้วภาพรวมทุกอย่างเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยดีนะคะแล้วก็บรรยากาศก็ค่อนข้างจะแช่มชื่นเลยค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยอดีตนายกทักษิณเนี่ยลงพื้นที่ไปปราศัยที่ไหนต้องบอกว่าเป็นประเด็นหมดนะฮะแล้วก็อาจจะมีดุเดือดเป็น
ฮะ
ใช่ค่ะ
บางช่วงนะฮะวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้วันนี้ถ้าเทียบความดุเดือดนะคะที่ผ่านมานี่ดุเดือดสมมติเต็ม10ใช่ไหมคะดิฉันให้เต็ม10 แต่ครั้งนี้สำหรับที่นี่ต้องบอกว่าเป็นสักประมาณสัก7สัก6แค่นั้นพอค่ะความดุเดือดนะคะเพราะอะไรอาจจะเป็นว่าเพราะเมืองเหนือแหละค่ะอาจจะต้องมีตัดตอนย้อนกันนิดนึงภาษาเหนือมันทำให้เกิดความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นถูกไหมคะในการปราศัย
ครับ ครับ
แม้ว่าจะปราศัยรุนแรงแค่ไหนอย่างเช่นบอกว่าคนที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ให้สวมเสื้อสีแดงนะและไปกินส้มให้หมดเลยในยะทางการเมืองตรงนี้อาจจะดูเหมือนแรงๆแต่พอพูดเป็นภาษาเหนือไม่เชื่อคุณอิทธิพันธ์คุณอธิพัฒน์ลองดูสิคะ
ฮะ
ลองพูดภาษาเหนือสิคะสวัสดีเจ้า
ครับ
ทุกอย่างมันจะดู smooth มันจะดูนิ่มลงไปในทันทีเลยถูกไหมคะ
อา
ฮะ
ครับ
กำหนดการพรุ่งนี้เป็นไงบ้างฮะยังหลายเวทีต่อวันอยู่ไหมฮะ
พรุ่งนี้หลายเวทีค่ะ แต่พรุ่งนี้จะประกอบด้วย2จังหวัดด้วยกันนะคะ พรุ่งนี้จะมีที่ลำพูนค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งน่า จะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คุณทักษิณปักธงเลยว่าจะต้องได้รับชัยชนะ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของพรรคประชาชนเอง ในส่วนของผู้สมัครของเขาเองก็เดินปราศัยหาเสียงตลอดนะคะ และก็ยังคงมีกระแสความนิยมอยู่ในส่วนของคนรุ่นใหม่ด้วย ตรงนี้ก็ต้องจับตาดู แต่ว่า2เวทีวันพรุ่งนี้มั่นใจว่าน่าจะคล้ายๆกับวันนี้ค่ะ แล้วก็สำเนียงการพูดภาษาเหนือที่ออกมาทั้งหมด ก็จะเป็นการพูดถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ แล้วก็เอาสิ่งที่มันโดดเด่นในแต่ละพื้นที่นั้นๆแหละค่ะ ไปพูดปราศัยกันค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะ เดี๋ยวส่งคุณชาดาติดตามภารกิจกันต่อนะครับ
ค่ะ
ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ไว้เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
คุณผู้ชมทุกท่านก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับวันเสาร์ย้ำกันอีกทีนะครับ 1 กุมภาพันธ์เดี๋ยวจะไม่ชินจะรอไปเลือกตั้งวันอาทิตย์นะฮะ47
ฮะ
จังหวัดนะฮะ
ครับเสียสิทธิ์หลายอย่างนะฮะ
ครับ
หลายคนเนี่ยสมัครที่จะสมัครสวสมัครท้องถิ่นเนี่ยปรากฏว่าโดนน็อกนะฮะเพราะว่าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและไม่ชี้แจง
ครับ
คือลำพูนเนี่ยมีรายงานข่าวว่าคือเป็นโปรแกรมงอกมานะ
ครับ
คือพื้นที่ลำพูนเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดแฝดของเชียงใหม่เลยล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าได้ลุ้นส่วนพรรคประชาชนเนี่ยที่เขาจะได้ลุ้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าก็จะมีนครนายกสุราษฎร์
ครับ
ตราดอันเนี้ยเขาถือว่าเขาเป็นพื้นที่ได้ลุ้นแล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยคือที่เขาได้สสยกจังหวัดเนี่ย
ครับ
อย่างสมุทรปราการเนี่ยเขายกจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเขายกจังหวัด
ครับ
ในขณะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณทักษิณบอกแล้ว ว่าขอให้มากที่สุดโดยเฉพาะในพื้นที่อีสานและเหนือ
ครับ ติดตามกันต่อนะครับยังไงก็น่าจะเข้มข้นขึ้นทุกวันนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับหมดเวลาของเรื่องดังหลังข่าวแล้วนะครับวันนี้คุณอิทธิพันธ์บัวทองผมนันทิพัฒน์โปธาปานพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ